ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะ ก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้หรือคลิปนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับ ซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆ ท่านนะครับ ให้ความสนใจกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็น นอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน 68 เนาะ งวดที่ผ่านมานะครับ 28 มิถุนายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เหมือนเดิมนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะ ตัวเลขในตารางที่มาเนี่ยก็คือ 9 เนาะ 9 มาที่ตำแหน่งหลัก 10 ล่างนะครับ ชุด 2 ตัวที่ลุงตั่นวางไว้เนี่ย ใกล้เคียงสุดเนาะ ก็คือ 95 นะครับ ผล หวยฮานอยเนี่ย มา 96 เนาะ ก็พลาดไปนิดเดียวนะครับ ก็ถือว่า สายวิ่งสายรูดเนาะ ก็ยังโชคดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 29 มิถุนายน 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชม
มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 29 มิถุนายน 68 เนาะ ในการ วิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องรับชมในวันนี้เนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับ หรือว่าตารางวางตัวเลขนะครับ ที่ พี่น้องคุ้นเคยกันเนาะ ใช้มานานและก็เดินดีซะด้วยนะครับ ในรอบ 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์แล้วก็ใช้หลักการในลักษณะนี้ให้กับพี่น้องรับชมกันนะครับ โดยเฉพาะ สายวิ่งสายรูดเนี่ยคงทราบดีนะครับ งวด ที่ผ่านมาเนาะ 28 มิถุนายนนะครับ สามตัวบนนอย VIP ก็คือ 5 6 1เนาะ สองตัวล่างก็จะเป็น96นะครับ96เนาะ ตัวที่มาเนาะ ตัวที่มาเนี่ยจะเป็น9เนาะ9เนาะมาที่หลัก10 10บน10ล่างเนาะขออภัย9มา10ล่างนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น5เนาะ5เนี่ยมาที่ หลักร้อยนะครับบังเอิญเนาะบังเอิญ2ตัวเนี่ย มาคนละตำแหน่งกันเนาะ ลุงตั่นวางชุด2ตัวไว้เนี่ยก็คือวาง96ไว้เนาะก็ปรากฏว่า ขออภัยเนาะลุงตั่นวาง95ไว้นะครับปรากฏว่า ล่างมา96เนาะก็ถือว่าพลาดไปแต้มเดียวนะครับ แต่สายวิ่งสายรูดก็คงโชคดีเหมือนเดิมนะครับ งวดประจำวันที่29เนาะหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงใน ตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางงวดนี้เนาะ ลุงตั่นให้4นะครับ ให้4เนาะเป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่1นะครับหรือว่าแถวข้างบนเนี่ยนะครับ วิเคราะห์ได้7นะครับ แถวข้างล่างเนาะ ข้างล่างวิเคราะห์ได้3นะครับ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบ1เนาะเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ7ฝั่งนี้เป็น8นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น6เนาะ แล้วก็3เนาะ3แล้วก็4เนาะ3แล้วก็4ตัวนี้ก็จะเป็น2นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ใน งวดนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับชุดเด่นประจำงวดวันที่29 มิถุนายนนะครับ ก็จะมี3มี3มี4นะครับแล้วก็7เนาะ ต่อไปก็เป็นชุด2ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับลุงตั่นก็จะ เอาตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะวางก่อนนะครับ ก็ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ26เนาะ26 27 28ครับ แล้วก็36 37 38นะ อีกแถวหนึ่งก็คือ46 47เนาะ แล้วก็48นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นชุด2ตัวนะครับที่ วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ในการวิเคราะห์ตัวเลขเนาะหรือว่าการหาผลลัพธ์เนี่ย
นะครับ
ก็ยังใช้หลักการเดิมอยู่นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะในรอบ 2 เดือนนะครับ ก็ประมาณ60กว่างวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า ตัวเลขที่ได้เนาะที่เอามาวางในตารางเนี่ยนะครับเดินดีมาโดยตลอดนะครับ ยังไม่เคยหลุดเลยเนาะ ท่านที่เป็นสายวิ่งสายรูดเนี่ยคงทราบดีเนาะเนื่องจากว่าได้รับโชคมา อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าสูตร ยังสามารถวิเคราะห์ต่อได้นะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่เนาะคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ